น่ะวันนี้ดูรูปไม่รอรินเลยนะ น้อยใจเนี่ย กับข้าวรินวางไว้บนโต๊ะนะแม่ เดี๋ยวรินรีบไปทำงานก่อน ไม่งั้นโดนหักเงินแย่เลย รินไปทำงานก่อนนะ นี่ รูปนี้แม่เป็นคนไทย แม่จำได้ไหม ตอนนั้นที่รินได้รางวัล ได้มาตั้งหมื่นหนึ่งเลยนะเนี่ย
สวย
นี่ถ้าเกิดว่ารินได้เลื่อนขั้นนะ เดี๋ยวรินจะพาแม่ไปกินอะไรอร่อยๆแล้วก็ พาไปเที่ยวหลายๆที่เลย ดีไหม
คงไม่ต้องมาภาวนาแล้ว